สวัสดีครับ ผมตุ่นเขาค้อนะครับผม วันนี้มากับ ทีมงานอาจารย์ครับผม จากวิเชียรบุรีครับผม ก็เวลานี้ก็ได้2แต้มแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูปลากันเลยนะครับ อันนี้ครับแต้มแรกครับผม แต้มแรกครับ ปลานิลครับผม ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับ แต้มที่2ยิงผิดครับพี่โดออกมาต้อนรับครับ อันนี้ก็แต้มที่3ครับผมตัวใหญ่ๆเลยครับผม แต้มที่3ครับ โดออกมาต้อนรับครับผม ใหญ่เลยครับ ครับ ลูกดอกยังขาดติดอยู่เลยครับเนี่ยเอาออกไม่ได้ครับผม ยังไม่ได้เก็บปืนเลยครับ พี่โดครับตัวใหญ่ๆครับ 3-4 โลครับผม ได้2แต้มครับ อีกหนึ่งแต้มหนึ่ง เดี๋ยว เราไปลุยกันต่อครับผม